คู่แฝดจ้ะพี่น้อง งามๆ เลย ปาดติโธ อีกสองดอกจ้า หมานๆ หมานๆ เด้อ โอ้ย พี่น้อง ไปเห็นอีกแล้ว โอ้ย ว่าแต่สิบ่หมาน มา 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 มาเอาพี่ ป๊าด ทางพุ้นก็มีจ้า โอ้ย ตื่นเต้นอยู่เด้อพี่น้อง เก็บเห็ดซุมื้อก็ได้ นี่ ดอกเห็ดแหม หมานคักหมานแน่มื้อนี้ ป๊าดติโธ โอ้ย เฮ็ดจั่งใด๋ข้อยสิเอาเมือได้บาดนี้ หึ ป๊าด ดอกน้อยๆ กำลังขึ้นมาก็มีจ้ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง สวัสดีจ้า มาอยู่กับยายกะต่าใหญ่อยู่ป่าบ้านเปือยคือเก่าล่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 25 มีนา 65 พี่น้อง เวลาก็ประมาณ 7 โมงครึ่งจ้ะ เข้าป่ามื้อนี้ก็จักสิได้เห็ดส่ำใดให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้า เพราะว่าเห็ดเพิ่นก็วายเนาะจ้า ออกใหม่ก็บ่หลายปานใด ไปๆ ไปลุ้นนำกันจ้ามื้อนี้
ได้ครับ
กำลังออกใหม่จ้ะ แต่ว่าดอกบ่ค่อยมุก
ครับ อะไรเนาะต้น
มื้อนี้พี่น้องเพิ่นหลายหลายเลยพี่น้องจ้า เพิ่นก็อยากมาหาเห็ดไปกินคือกัน คนหลายกว่าเห็ดแต่มื้อนี้ เนาะ ตะปุติปิ กำลังออกพี่น้องจ้า คนหลายพี่น้อง ตุปุติปิ เดี๋ยวไปตัดขาทีหลังจ้ะ เพิ่งเริ่มออกจ้ะพี่น้อง เห็ดหยังพี่น้อง เห็ดขาวดิน พี่ดอกหนึ่งจ้ะ เฒ่าแล้วเนี่ย มุดขี้ดินแก่นอยู่พี่น้องเอ้ย เห็ดบดดินดอกงามๆ พุ้นน่ะพี่น้อง มื้อนี้อยู่ป่าบ้านเปือยก็คนหลายพี่น้อง ก็เพิ่นก็อยากเห็ดคือกันเนาะ เพิ่นก็มาหาคือกันกับยายกะต่าใหญ่นี่แหละจ้ะ นี่ พาพี่น้องมาเก็บเห็ดบดดินนี่แหละจ้ะมื้อนี้ เห็ดอันอื่นก็เพิ่นบ่ค่อยออกจ้ะ พอได้หากะต่าใบตองมาฮองกะต่าอยู่พี่น้อง ยังบ่ทันเห็นใบตองใหญ่ๆ อยู่ พอได้ฮองกะต่า ยังบ่ทันได้ไปป่าสาด ทางพุ้นมีบ่นอ อุ้ย เห็ดเผิ้งสาดก็ออกตัวพี่น้อง ไปเก็บก่อน เบิ่งแหน่ละว่าแต่สิบ่ออกจ้ะ ออกอยู่ตัวนี้ หักขาเปาะเลยจ้ะ ที่สวย โอ้ย ดอกกำลังแกงเนาะจ้ะ ไปแกงใส่หมู่มันจ้ะ หมานแล้วจ้า เห็ดเผิ้งทามดอกหนึ่ง แต่สิบ่ได้ก็ได้อยู่ ย่างมาพ้อเห็ดเผิ้งขาลายพอดีจ้ะพี่น้อง บานแล้วล่ะ
เป็นเถามัน
โอ้ เกือบมาพ้อพี่น้อง
ดอกนมก็มี
เกือบมาพ้อ
ดอกนมก็มี
กำลังออกก็มีจ้ะ ออกซ้อนกันอยู่
โอ้ย มันจะมาลามบ่เนาะ
มีหลายบ่เนาะพี่น้องจ้ะ
ก็เห็นสี่ห้าดอก
ดอกบานเลย แต่ว่าก็แกงแซ่บเด้อพี่น้อง เห็ดเผิ้งหวาน
โอ้ คนบ่มา
เอาไว้ก่อน พ่อใหญ่วางไว้ก่อนก็ได้
คนบ่มา
เพิ่นมาอยู่ เพิ่นบ่เห็นพี่น้อง เห็ดเผิ้งหวาน ส่วนมากก็ตอนนี้ก็เห็ดเผิ้งหวานล่ะพี่น้อง คันเป็นเห็ดเผิ้งขาลายก็อยากเฒ่าแล้ว อันนี้ก็เฒ่าคือกันล่ะจ้ะ แต่ว่ายังแกงแซ่บอยู่เด้อ แกงบ่มุ่นดอก
โอ้ ดอกนี่เป็นไงฮะ
ดอกน้อยๆ ซ้อนขึ้นก็มีจ้ะ
ซ้อนกัน ซ้อนกัน เอ้ย ดอกน้อยๆ นั่นแหละ โอ้ โอ้ หลัง หมดที่ดิน
ออกห่างๆ จ้ะพี่น้อง
เอาดอกสอง
พ้อทีละสองสามดอกจ้ะ บ่เป็นหมู่ใหญ่ น่ะ เห็นบ่พี่น้อง เห็ดเผิ้งหวานจ้ะ มาเอาดอกนี้จ้ะ เห็นอยู่แวบๆ โอ้ นี่เด้พี่น้อง กำลังออกจ้ะ ไป มันๆ มันๆ พี่น้อง เดี๋ยวตัดขาก่อนเนาะ พุ้นน่ะ สามดอกจ้ะ พุ้นดอกเห็ดพี่น้อง
ดอกใหญ่แฮง
ปาดติโถ ปาดติโถ
ดอกนี้
มาเอาดอกพี่ พี่น้องจ้า
โอ้ ดอกเรียงกัน
ปาด งามเนาะพ่อใหญ่เนาะ
โอ้ เอามีด เอาเสียมมาหน่อย
เอามีด เอาพี่น้อง เอา เอาตัดให้พี่น้อง ตัดขามันออก
ดอกน้อยมันก็มี
ดอกน้อยกำลังออกก็มีจ้ะ มันหมาน มันหมานเนาะพ่อใหญ่เนาะ ว่าแต่สิบ่พ้อ ให้พ่อใหญ่เราเก็บให้จ้ะ ปาดติโถ พี่ อู้ กำลังออกก็มีจ้ะพี่น้อง พี่
เห็นดอกไงมันก็เลยบ่
แม่น ถ้าบ่เห็นดอกไงก็บ่ฮู้ดอกจ้ะ ออกอยู่ใต้ตองก็มี เบิ่งเห็นหยังบ่จ้ะ ปาด คือตูมงามคักแท้ อุ้ย เหินซ่อนนำข่อยบ่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งติละดอกเห็ด ตะแกงแซ่บตะนายเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ย หมาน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 พี่น้อง เอาอีกดอกหนึ่งแล้วจ้ะ อยู่ใกล้ๆกันนี่ล่ะ ปาดติโถ งัดมาให้พี่น้องเบิ่งคักๆก่อนนะ เบิ่งแน่ งามบ่ อุ้ย ดอกเห็ดจ้า จังสีแน่ๆเนาะจ้า ค่อยสิเป็นตาแกง แซ่บคักละ คู่แฝดจ้ะพี่น้อง งามๆเลย ปาดติโถ
กินได้ เฒ่าแล้ว ร้อนๆนะ
งาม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  โอ้ งามๆจ้ะ เห็ดขี้ไก่เดือนพี่น้อง สองดอกตุ่มๆเลย แกงแซ่บคือเห็ดละโงกนี่แหละจ้ะ เอาขามันออกซะเนาะ นี่แน่ งามๆเลยจ้ะ เห็ดขี้ไก่เดือน ออกหลายอยู่เด้อพี่น้อง พี่ พ่อใหญ่เราก็ได้หลายดอกคือกันจ้ะ ดอกตุ่มๆพี่น้อง พ้อกันกับเห็ดละโงกแหละ
ต้องป่าใหญ่ ระหว่างป่าใหญ่กับป่าสาด
บานเน่าถิ่มกะหลายจ้ะพี่น้อง ถิ่มมาเอาดอกตุ่มๆมันมา พาเก็บเห็ดพี่เบื่อไปแกงพี่น้อง เพิ่นลงไปเพิ่นบ่กล้าเอาจ้ะ ตั้งแต่พ่อใหญ่แล้วยังบ่กล้าเอา ก็เอาโลด บ่เบื่อดอกว่าซั่น กินมาหลายเทื่อแล้วพ่อใหญ่เนาะ กินมาแต่น้อยเฒ่าใหญ่เนาะ ออกหลายคักจ้ะ ได้พอแกงแล้วพี่น้อง ได้แกงใหญ่เติบละ เห็ดเผิ้งหยังเนาะจ้ะ เห็ดเผิ้งเขาบ่พี่น้องดอกนี่ สิได้แกงแต่เพิ่นย้อนอยู่ตัวพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้ะ ตูมๆ งามๆ สุดยอดเลยจ้ะ เห็ดนี่ออกดีคัก ดอกบานดอกเน่าถิ่มกะหลายจ้ะ พุ้นดอกหนึ่ง ใต้ใบตองพี่น้อง พาพี่เอามา ดอกเน่าเพิ่นกะหลายเด้อจ้ะ แม่นบ่ แม่นอยู่ ออกดีคัก งามๆ เลย อุ้ย ได้แกงแซ่บๆ แล้วพี่น้อง เอาแต่อันนี้เพิ่นแกงเนาะ แต่เป็นเห็ดละโงกเลยจ้ะ เห็ดขี้ไก่เดือนเพิ่นก็เป็นเห็ดชนิดหนึ่งในวงเห็ดละโงกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นั่น งามๆ เลย มันหมาน มันหมานจ้า ดอกน้อยดอกเล็กมีเบิดจ้ะ นี่ดอกหนึ่งจ้ะ กำลังตุ่มๆ พี่ มาเอาดอกใหญ่เติบจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งนำกันมา อีเว้ย ปานเห็ดละโงกเลยพี่น้อง งามคัก หลงอยู่ป่าเห็ดขี้ไก่เดือนละจ้ามื้อนี้ บ่ได้ไปทางใดดอกพี่น้อง พี่มาเอาดอกนี่ งาม ถ้าผุ่นก็เน่าเบิดละจ้ะ เห็นหยังบ่พี่น้อง เห็นหยังบ่ เห็นนำกันบ่ อุ้ย จุ่มนี่ซะมางามแท้ เบิ่งแน่ล่ะ สี่ดอก ผุ่นดอกหนึ่ง จุ่มใหญ่ๆ เลยพี่น้อง มามามา มาเก็บนำกัน มันจะค่อยเลาะหา ป๊าดติโถพี่น้องเอ้ย ลาเพิ่นขึ้นใหม่ก็มี ป๊าด พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ดอกน้อยๆ มันเห็นบ่จ้ะ นั่น อุ้ย หมาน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  ว่าแต่สิหลงอยู่ดงอันเห็ดขี้ไก่เดือนอย่างเดียวพี่น้อง ยังมาพ้อเห็ดเผิ้งหวานอยู่จ้ะ เอา ช่วงนี้เห็ดหยังเกิดก็กินไปก่อนเนาะพี่น้อง เห็ดเผิ้งหวานนี่ก็สิบ่แม่นว่าบ่แซ่บเด้ แซ่บเด้นี่ อุ้ย ดอกน้อยๆ เพิ่นก็มีจ้ะ สิใหญ่บ่น้อยเนาะ มา มาพี่บาดนี้ พี่น้อง มาเก็บดอกนี้นำกัน งามคักเลย อุ้ย นี่ขา เห็ดซุยรวยอยู่จ้ะ อ่อนซ้อนหลาย ข่อยก็ยังอ่อนซ้อนเห็ดข่อยเองเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าดติโถ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ เดี๋ยวตัดขาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแน่ล่ะ อุ้ย เห็ดออกห่าง แต่ว่าถ้าพ้อก็ได้อยู่พี่น้อง เห็ดมันออกห่างเนาะจ้ะ โอ้ย หมู่เดียวกันนี่แหละจ้ะ รุ่นเดียวกันเลย งามคัก โอ้ย อยากให้พี่น้องมาเห็นมาเก็บนำกันเด้เนาะ เป็นตาม่วนคักล่ะ เก็บนำกันหลายๆ คน พ่อใหญ่ลาวก็ย่างไปทางพุ้นแล้วจ้ะ ลักมีดข่อยไปนำพร้อมเดี๋ยวนี้ <laughs> ใส่กะต่ากันก่อนจ้ะ ถ้ามีดนำพ่อใหญ่ตัดขาก่อนเนาะจ้ะ เห็นดอกเห็ดบ่พี่น้อง ดอกก็คือใบตองคัก ย่างกายได้เด้อจ้ะ หมู่เดียวกันนี่ล่ะ ย่างลงไปลงมาก็มาพ้อคือเก่า คือเก่า ก็ยังว่า ก็ยังว่า <laughs> โอ้ย ดอกเห็ดนี่นะ งามพะโล้พะง่าย ป๊าด ว่าแต่สิบ่หมานพี่น้อง เห็ดมันวายแล้ว ลางหม่องเพิ่นก็ลักออกอยู่เนาะจ้ะ นั่นมาเก็บแถวนี้ มันก็เป็นดอกน้อยๆ อยู่เนาะจ้ะ พ้อพี่น้องบ้านอื่นเพิ่น ก็สิหมู่เดียวกันนี่แหละจ้ะ มื้อนี้มันได้ใหญ่ เพราะว่ายายกะต่าใหญ่ไปส่องเบิ่งหม่องเพิ่นเคยเก็บน่ะ มันก็บ่ออก บ่เห็นจักดอกเลยพี่น้อง เห็ดมันห่างมันก็เลยได้ดอกใหญ่จ้ะ เบิ่งแหน่ล่ะดอกเห็ด อุ้ย ได้กายเคิ่งกะต่ามาเกือบสิเต็มเลยพี่น้อง มันๆ มันๆ เดี๋ยวสิพาไปเอาทางพุ้นอีกจ้ะ เห็นแล้ว ป๊าด พี่น้อง ข้อยเห็นดอกสองดอกนี่ บัดนี้ก็มาใกล้ๆ มาพี้ เห็นพี้อีก ทางพุ้นอีก พุ้นอีก เบิดโถ หมานคักละจ้ะมื้อนี้ อุ้ย มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาหา แต่ว่าก็หายากนะพี่น้อง มันออกห่างคือว่าล่ะเนาะ ธรรมดาละเห็ดหน้าแล้ง เห็ดหลงฤดู มา มา มาเก็บเห็ดนำกันก่อนจ้ะ ป๊าด โถ ดอกเห็ดพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเก็บทางพุ้นจ้ะ สิพาไปเก็บทางพุ้น มาพ้อทางพี้พี่น้อง ใกล้ๆ กันนี่ล่ะ นี่ นี่ ถือกะต่ามา มาใส่ดอกเห็ดพี่น้อง ป๊าด โถ ใส่กะต่าใหญ่มาพ้อหมู่นี่คือหมานแท้น้อ พี้ ดอกเห็ดพี่น้อง ดอกน้อยๆ เพิ่น โอ้ย แต่แม่นบ่มามื้อนี้ก็สิเริ่มเฒ่าเด้อเนาะจ้ะ ใส่กะต่าจ้ะ ใส่กะต่า อุ้ย สิเต็มตาแล้วพี่น้อง คักบ่บาดนี้ เอ้า หมานกว่ามื้อวานอยู่จ้ะ มาพ้อหมู่นี่ มื้อวานพ้อดอกน้อยๆ มันเนาะ แน่ล่ะ โอ้ย สิเต็งเห็ดขี้กระเดือนข่อยล่ะ อีกสองดอกจ้า มันหมาน มันหมานเด้อ โอ้ย พี่น้อง ไปเห็นอีกแล้ว โอ้ย ว่าแต่สิบ่หมาน มา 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 มาเอาพี้ ป๊าด ทางพุ้นก็มีจ้า โอ้ย ตื่นเต้นอยู่เด้อพี่น้อง เก็บเห็ดซุมื้อก็ได้ นี่ ดอกเห็ดแหม หมานคักหมานแน่มื้อนี้ ป๊าดติโถ ได้กะต่าใหญ่ ซ้ำได้กะต่าน้อยพี่น้องบาดนี้ เอ้า เอาเข้าไป กะต่าใหญ่ปานใดก็เป็นน้อยบาดนี้ มาพี้ มาพี้ มาเบิ่งดอกใหญ่ๆ นำกันพี้ โอ้ย เฮ็ดจั่งใด๋ข้อยสิเอาเมือได้บาดนี้ หึ ป๊าด ดอกน้อยๆ กำลังขึ้นมาก็มีจ้ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ข้อยว่าตั๋วพี่น้อง คันหลับสายตาไปแน่นี่เสียโลด เห็ดนี่ดีดีดี หาก่อนเด้อ สิพ้อบ่เนาะพี่น้อง ดอกกำลังขึ้นแหม แต่นุ่มๆ อยู่ โอ้ย สายตาบ่ดีพี่น้อง เห็นแล้ว <laughs> คิดฮอดพ่อใหญ่เด้ พ่อใหญ่ลาวไปแปวทางพุ้น อยากเห็นลาวมาเก็บนำเด้พี่น้อง ไปจ้าพี่น้อง สิพาย่างออกเมือแล้วจ้า ได้เต็มกะต่าแล้ว เดี๋ยวไปหารถก่อนนะจ้าเนาะ ได้กะต่าใหญ่ สิพาเมือบ้านเมือซองแล้วพี่น้อง มาเบิ่งเห็ดกัน เป็นจั่งใดมื้อนี้หมานบ่ พุ้นน่ะ ดอกเห็ดพี่น้อง เต็มกะต่าเลยจ้ะ ว่าแต่สิบ่หมานเนาะ เพราะว่ามื้อวานนี้ได้ประมาณกายเคิ่งมาแน่เนาะจ้ะ ก็แกงแซ่บอยู่ปานหยังพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ใบบักโม่งพี่น้อง เอาไปแกงใส่เห็ดจ้ะ เนาะ ผู้ใดมีผักติ้วก็เอาผักติ้วใส่ ส้มคือกัน แซ่บคือกันล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ เอ้า มื้อนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วจ้ะ ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเอ้ย ติดตามยายกะต่าใหญ่เบิ่งแหน่เด้อ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งพี่น้อง เพราะสิได้เบิ่งคลิปใหม่ๆ ที่ยายกะต่าใหญ่ไปเก็บเห็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เอา สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ